ทำอะไรกินครับวันนี้
โอ้ยเปียก เก็บปลา ปลาเกงปลา ยำ
อันนี้ไป
ปลา
ได้มาจากไหนครับเนี่ยปลาธรรมชาติใช่ไหมครับ
ไปวางที่นานู่น
ใครไปหว่าน
ตาเลย ตาโอ้
คุณพ่อ
ไปวาง
ตะเกานะ
ขึ้นมาถึง
โอ้โห
เละ
ตัวใหญ่มากครับพี่น้อง ดูในคลิปเหมือนจะเล็กเหมือนจะเล็กนะครับตัวจริงใหญ่มากเลย เหมือนมันจะไข่หรือเปล่าเนี่ย ท้องมันตุงๆคุณแม่กำลัง เอาเกล็ดมันออกนะครับเนี่ย อันนี้โอ้โหดีดูดิ ตัวใหญ่มาก ปลาธรรมชาตินะครับปลานาเนี่ยปลาช่อนนา พ่อแกไปหว่านแห ไข่ไหมแม่ ดูดิ
ไข่ตู้กำลังจะไข่
โอ้โห ไข่เลย
โอ้โห ใหญ่เลย
ปลาช่อนแม่ไข่ด้วยเนี่ย ไข่เต็มท้องเลย
จะเริ่มปวงเขาใส่ตาม
ปลาดุกนาก็ได้ ตายหมดทำไมมันตาย
ร้อน
โอ้วันนี้ร้อนมากด้วยนะ
ร้อนวางใจแล้วก็
โอ้ไข่ใหญ่มาก
ตาย
ไข่ปลาช่อนอร่อยนะพี่น้อง ไม่จะแกงใช่ไหมครับ โอ้โห
แกงจะแกง
หม้อกำลังเดือดเลยครับ เตรียมจะแกงแล้วเนี่ย
ខ្លាញ់ទៅពោះវា
อู้นี่ไข่พี่น้อง
มันទៅ
ไข่ปลาช่อน โอ้กระเพาะมันใหญ่มาก ลูกไส้ไปซี่สเดโมเจริญมัน ปวดลำตะอืด
คนเมียนโอยทีเป็นนกปวนนะเนี่ย
แม่ได้
เต้เนี่ย
វាធំពោងណាមែនស មុកវា
វា នកពួងក្នុងតែទូសេងលលេបมันទៅស្លូននេះ ពោះវាតាក់ មុតកុំទៅមុត នេះមុតយ៉ាប់អូយ៉ាប់ក៏មុត អឺនេះ
อือ
អើយ
ไข่ ปลาช่อน
ចប់
หัวมันใหญ่มากเลย
สัตว์
ไม่น้ำสมุทรหรอ
ទៅក៏មិន
ត្រីធំចាស់។
ตอนเอ็ด។